Louis Vuitton แบรนด์เนมหรูที่ไม่เคยลดราคา แต่ทำไมกลับมีแต่คนแย่งกันซื้อคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับ เมื่อพูดถึงแบรนด์เนมหรูอย่าง Louis Vuitton คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะ Louis Vuitton เป็นหนึ่งในแบรนด์หรูที่มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก ความยิ่งใหญ่ของ Louis Vuitton เกิดจากหลายปัจจัย ซึ่งเป็นการยากมากๆที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งของโลกใบนี้ จะสามารถสร้างปัจจัยความสำเร็จเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นได้อย่างพร้อม ๆ กันในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งปัจจัยเหล่านั้นได้แก่ ข้อที่หนึ่ง Louis Vuitton เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในกลุ่มสินค้าหรู โดยมูลค่าทางการตลาดของแบรนด์ณปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท สิ่งที่ทำให้แบรนด์มีมูลค่าสูงขนาดนี้ก็คือชื่อเสียงที่สะสมมายาวนาน ความหรูหราที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ไร้กาลเวลา และสินค้ามีคุณภาพระดับพรีเมียม Louis Vuitton ไม่ได้ขายแค่กระเป๋าหรือสินค้าแฟชั่น แต่แบรนด์ขายความหรูหรา ความ exclusive และการใช้ชีวิตที่โดดเด่น นี่คือเหตุผลที่ผู้คนทั่วโลกยินดีที่จะจ่ายเงินมหาศาลเพื่อครอบครองสินค้าของแบรนด์นี้ ข้อที่ สอง กระเป๋าบางรุ่นที่ขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง Louis Vuitton มีชื่อเสียงด้านการออกแบบคอลเลกชันพิเศษที่ดึงดูดผู้ซื้ออย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อแบรนด์ร่วมมือกับดีไซเนอร์ชั้นนำหรือศิลปินระดับโลก การร่วมมือกับเวลจินอัลโบในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Louis Vuitton และการร่วมกับศิลปินอย่างทาคาชิมาราคุมิทำให้กระเป๋ารุ่นพิเศษนี้กลายเป็นที่ต้องการของผู้คนทั่วโลก หรืออย่างเช่นรุ่น แอล วี ที่ไป X กับ Supreme และ แอล วี ที่ไป X กับมูราคามิโมโนเกมูระที่ขายหมดได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเปิดตัว นอกจากนี้ราคาขายต่อในตลาดมือสองหรือตลาด resale ของกระเป๋าใบนี้ยังเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าเนื่องจากความหายากและความพิเศษของคอลเลกชันนี้ ข้อที่สาม Louis Vuitton เผาสินค้าทิ้งแทนที่จะลดราคา ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด Louis Vuitton ยึดถือหลักการที่ไม่ลดราคาสินค้าของตัวเอง เนื่องจากการลดราคาอาจทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ลดคุณค่าลง ดังนั้น หากสินค้าคงค้างอยู่ในสต็อกและขายไม่หมด ทางแบรนด์จะทำลายสินค้าหรือเก็บรักษาไว้แทนที่จะนำมาลดราคา การกระทำนี้เพื่อรักษาความพิเศษและความ exclusive ของแบรนด์หลุยส์วิตตองทำให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าสินค้าของพวกเขาจะไม่ถูกลดราคาในช่วงเซลล์ และทำให้แบรนด์สามารถรักษาความหรูหราและความพิเศษของผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ สี่ การสร้างสรรค์กระเป๋าทุกใบใช้เวลาหลายชั่วโมง กระเป๋าหลุยส์วิตตองไม่ได้ผลิตด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ แต่ถูกผลิตด้วยมือจากช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญโดยกระบวนการผลิตกระเป๋าแต่ละใบ อาจใช้เวลาหลายร้อยชั่วโมงเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงและความสมบูรณ์แบบสูงสุดกระบวนการนี้รวมไปถึงการเลือกสรรวัสดุหนังแท้ที่ทนทาน และการตัดเย็บอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มั่นใจว่ากระเป๋าจะมีความทนทานต่อการใช้งานหลายปี นอกจากนี้ลายโมโนแกรมแคนว่าของ Louis Vuitton ก็ยังเป็นลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทำให้กระเป๋าไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังคงเป็นงานศิลปะที่มีความละเอียดละอ่อนและคุณภาพระดับพรีเมียม ปัจจัยข้อที่ ห้า แบรนด์เริ่มต้นจากการทำกระเป๋าเดินทางสู่แบรนด์แฟชั่นหรูระดับโลก Louis Vuitton เริ่มต้นธุรกิจจากการผลิตกระเป๋าเดินทางที่ทนทานและออกแบบมาเพื่อการเดินทาง ซึ่งแตกต่างจากกระเป๋าเดินทางทั่วไปในสมัยนั้นที่มีรูปทรงและวัสดุที่ไม่ทนทาน Louisvuitton สร้างนวัตกรรมในการออกแบบกระเป๋าเดินทางที่สามารถกันน้ำได้และมีน้ำหนักเบา ผลิตภัณฑ์ของเขาได้รับความนิยมอย่างมากในสังคมชนชั้นสูงในยุคนั้น และจากนั้น Louisvuitton ก็ยังได้ขยายผลิตภัณฑ์ไปยังสินค้าแฟชั่นอื่นๆ เช่นกระเป๋าถือเสื้อผ้าและเครื่องประดับ และด้วยการนำเสนอสินค้าที่ผสมผสานระหว่างนวัตกรรมและดีไซน์ที่หรูหราทำให้แบรนด์แบรนด์นี้กลายเป็นแบรนด์หนึ่งในสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความหรูหราข้อที่ หก ลูกค้าของ Louis Vuitton คือเหล่าผู้นำและเซเลบริตี้ระดับโลก Louis Vuitton เป็นแบรนด์ที่ดารานักแสดงและบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกใช้ ไม่ว่าจะเป็นแองเจลิน่าโจลี รีฮาน่า มิเชลโอบามา หรือแม้แต่คิมคาเดนเชีย ต่างเคยปรากฏตัวพร้อมกับกระเป๋าหรือเสื้อผ้าของ Louis Vuitton ในงานสังคมใหญ่ๆ หรือบนพรมแดง การที่แบรนด์นี้ได้ถูกเลือกใช้โดยผู้คนที่มีอิทธิพลในวงการแฟชั่นและบันเทิงทำให้ Louis Vuitton ยิ่งเพิ่มความหรูหราและกลายเป็นแบรนด์ที่ปรารถนาของคนทั่วโลก ข้อที่ เจ็ด กระเป๋าบางรุ่นของ Louis Vuitton เป็นการลงทุนชั้นยอด นอกจาก Louis Vuitton จะเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่าสูงแล้ว กระเป๋าของแบรนด์ยังถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีอีกด้วย เช่นรุ่น Speedy หรือรุ่น Neverfull ซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิกที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กระเป๋ารุ่นนี้ไม่เพียงแต่คงมูลค่า แต่ในบางครั้งมูลค่าก็เพิ่มขึ้นตามเวลา โดยในตลาดซื้อขายกระเป๋ามือสองหรือตลาด resale กระเป๋า Louis Vuitton บางรุ่นอาจมีราคาสูงกว่าราคาต้นทุนเดิมหลายเท่าตัว ทำให้กระเป๋าแบรนด์นี้กลายเป็นสินค้าที่สามารถลงทุนได้ และปัจจัยประการที่ แปด สินค้า Louis Vuitton บางรุ่นถูกจองล่วงหน้านานถึง หก เดือนจนกระทั่งไปถึงหลายหลายปี ผลิตภัณฑ์ของ Louis Vuitton ไม่เพียงแต่เป็นที่ต้องการในระดับสูงเท่านั้น แต่บางครั้งสินค้ารุ่นพิเศษอาจจะต้องจองล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน บางรุ่นอาจถูกจองล่วงหน้าถึง หก เดือนหรือมากกว่านั้น เช่นกระเป๋ารุ่นพิเศษที่ผลิตจากวัสดุหายาก หรือการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความต้องการที่มีมากขนาดนี้สะท้อนถึงความพิเศษและคุณค่าของผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้ารอคอยที่จะได้ครอบครอง และทั้งหมดนี้ก็คือปัจจัยที่ทำให้ Louis Vuitton เป็นมากกว่าคำว่าแบรนด์แฟชั่นธรรมดาธรรมดา แต่กลับกลายเป็นแบรนด์ที่ผสมผสานประวัติศาสตร์นวัตกรรม และความหรูหราเข้าด้วยกัน จนทำให้กลายเป็นแบรนด์หรูระดับโลกที่ทุกคนปรารถนา ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์และกลยุทธ์การตลาดที่ยิ่งใหญ่อย่างในคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามช่องหรือเพจของโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าโค้ชบีจะออกมาเล่าเรื่องแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ฟังกันอีกครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์